สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Honda Jazz นะครับ เป็น Jazz GD ตัวแรกเลยนะครับทำกุญแจรีโมทฝังชิปฮะรุ่นใหม่ฮะสไตล์ดอกแบนนะครับ พับได้สวยๆเลยนะฮะกดล็อกฮะกดล็อกแล้วนะครับ กดคลายล็อกฮะ โอเคครับ ต่อไปทดสอบสตาร์ทฮะ สำหรับลูกค้าที่ติดตั้งกับเรานะฮะทุกชุดเรากัดดอกให้ฟรีนะฮะหลังที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับปิดประตูสนิทนะฮะ ตอนนี้ระบบ central lock ยังไม่ทำงานนะครับ รถยังไม่ล็อกนะฮะเนี่ยประตูยังไม่ล็อกอยู่นะฮะหลังจากผ่านไป 30 วินะฮะพอเราแตะเบรกนะฮะประตูจะล็อกอัตโนมัติ นะครับ ประมาณ 30 วินาทีนะฮะ รอสักครู่นะฮะเนี่ยล็อกแล้วนะฮะ แต่พอเราดับเครื่องประตูจะคลายล็อกเองนี่ฮะแบบนี้เลย นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับใช้ Honda Jazz อยู่สนใจที่จะติดตั้งกุญแจรีโมทฝังชิปแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 นะฮะ ให้ดูชัดๆฮะนี่ฮะ แบบนี้เลยฮะสวยงามนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ